อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่สุราษฎร์ธานี 2 อุบัติเหตุ
ครับ
เกิดขึ้นเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยคุณผู้ชมคือเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นรถโดยสารนะพลิกตกข้างทางมีผู้เสียชีวิต 5 ราย พอผ่านมาตอนเช้ารถกระบะคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ แล้วก็ 2 จุดนี้ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยห่างกันแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอาไปดูอุบัติเหตุแรกก่อนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ
ครับ
ประมาณสัก 1 ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะคะ รถโดยสารพลิกตกข้างทางไปชนกับต้นไม้ ถนนสายเอเชีย 41 ขาขึ้นกรุงเทพนี่แหละค่ะ อยู่พื้นที่ช่วงก่อนถึงสี่แยกป่าเว อยู่ที่อำเภอไชยา อุบัติเหตุนี้มีคนเสียชีวิต 5 คน เป็นผู้หญิง 3 เป็นผู้ชาย 2 คน แล้วก็มีคนบาดเจ็บถึง 30 คนนะคะ ในจำนวนนี้อาการสาหัส 3 คน และมีคนที่บาดเจ็บเล็กน้อย ไม่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล 2 คนตรวจสอบก็พบว่ารถโดยสารหรือว่ารถทัวร์คันนี้เป็นรถทัวร์แบบเช่าเหมาไม่ประจำทาง
ครับ